สวัสดีครับผม วันนี้ก็มา มาคลอง ตรงนี้เขาเรียกอะไร คลองเข็มทองมั้งครับ เฝ้าดูปลาแรดหน่อยครับ ไม่รู้จะเจอตัวกับเขาหรือเปล่า เขามาเขาเขาเจอตัวกันหมดแล้วนะครับ วันนี้แล้ววันนี้มาคนเดียวเลย นะบอมนะเอกเขามาเขาเจอกันหมดแล้ว มีผมอยู่คนเดียวครับ มายังไม่เจอเลย วันนี้เขาไม่ได้มาเขาไปที่อื่น ผมก็เลยว่าจะมาเฝ้าเอาให้ได้เลย ดูที่ว่ามาคนเดียวจะเจอไหม เขามาเขาเจอกันสองคนเขายิงกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มีแต่เรามามาไม่เจอหน้าปลาเลย ดูที่ว่าวันนี้จะเจอหรือเปล่า เดี๋ยวมาตามดูกันครับผม ว่าผมจะเจอปลาแรด คลองนี้หรือเปล่า คลองนี้ตัวใหญ่ๆดีเดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันครับผม เอาละ พอได้บังแดดสักหน่อย ปลาแรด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  สองตัวครับล่องมา ดูตัวเล็กตัวใหญ่แค่ไหนไม่รู้ อ่ะ เฮ้ เอาเดี๋ยวลงไปดูก่อนครับ ปลาตรงไหนไม่รู้เลย อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เจอแล้ว นู่น ใช้สักโลกว่ามั้งนะ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ สักโลกว่าครับนี่ ไอ้ โอเคโอเค โอ้โหพันซะ มาแล้วครับแต้มแรก สักโลกว่าครับ โอ้โห สวยงาม แต้มแรก มาแล้ว ปลาแต้มแรกครับ แม่ยิงได้เขาจนได้เอาจนได้ เหมือนเมื่อกี้มันเหมือนมาสองตัวนะเหมือนอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างไม่รู้เล็กหรือใหญ่ไอ้ตัวนี้ขึ้นจิบก็เลยเอาก่อน โอ้ไม่รู้ว่า อุ้ยดำเมี่ยมเลยเมื่อกี้ไม่ทันเห็น โอ้ ดำเมี่ยมเลย โอ้ยมองแต่ข้างหน้าโอ้ปลาล่องอยู่ตรงกลาง เฮ้ยเสียดาย โอ้ปลากายตัวเบลเลอร์เลยต้องใส่ต้องใส่ใส่ยางสองเส้นแล้วล่ะ นี่ นี่กำลังจะโทรศัพท์ โอ้ยเสียดาย ข้าม ข้ามเลย โอ้ย โอ้ยปลาจิบเนียนๆเลย ปลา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  เฮ้ยเอ้ยปลาตัวเบลอเลย จะขึ้นไหมเนี่ย กำลังกินโค้กเลย ทิ้งขวดเลยงามไส้เอ้ย จะขึ้นไหม ไปครับเดี๋ยวผมต้องกลับก่อนครับผม นี่ฮะ กับหมาย นี่ต้นสะเดาครับ ต้นสะเดา แล้วนู่น หมายครับผม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเนี่ย หมายนะ เดี๋ยวต้องกลับก่อนครับผมได้ปลาแรดตัวเดียวเสียดายเลย ต้องรีบกลับบ้านครับไอ้แม่บ้านก็โทรมาบอกว่า คอมใช้ไม่ได้ปริ้นงานให้ลูกค้าไม่ได้ต้องกลับไปดูก่อนครับทำงานส่งลูกค้าไม่ได้ เดี๋ยวต้องกลับก่อนครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้า ยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาใหม่ ถ้าไม่ถ้าไม่นานเกินไปก็จะมาใหม่ครับ ถ้านานก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้มาแก้ตัวใหม่เพราะว่า วันเนี้ยผมเห็นหลายตัวเลยแต่ไม่ได้จังหวะสักที เสียดายเลยกะว่าจะเฝ้าเอาให้ได้เลยเนี่ยพอดีมีงานด่วนเข้ามา มีคอมมีปัญหาครับผมเดี๋ยวต้องกลับไปแก้ก่อน โทรให้เขาแก้แล้วเขาแก้ไม่ได้ เดี๋ยวยังไงก็ได้ปลาไปตัวหนึ่งก่อนเนี่ยครับ ไปเดี๋ยวผมกลับก่อนครับ สามโมงครึ่ง โดนไหมโดน โดน โดนแล้วครับโดนแล้วนัดแรกก็โดนเลย นัดแรกก็โดนเลย เข้าไหนเนี่ย โอ้โหอีกแล้ว โอ้โหอีกแล้ว เข้าหัวอยู่เลย อืม อืม หลับสนิทอีกแล้ว วันนั้นก็หลับวันนี้ก็หลับเข้าหัวเข้าหัวทั้งคู่ โอ้โหสวยงามครับ ผลงานรอบบ่ายนะครับ มาเช้าได้ปลาแรดประตัวหนึ่ง รอบบ่ายได้ ปลากายตัวหนึ่งอะ อ่ะเนี่ย ผลงานรอบบ่าย โอ้นัดแรกมาถึงก็ได้ยิงเลย ตายคาที่เลยเหมือนกัน สวยงามครับนี่ มาครับ สามบ่ายสามโมงครึ่งฮะมาถึงได้ยิงเลยนัดแรกโอเคครับผมแต้มแรกครับ จำว่าเอากระสอบมาไม่ได้เอามาครับ สงสัยอยู่สเล้ง โอ้ยนู่นละวันนี้เอา ไอ้นี่มารอบบ่ายเอาไอ้ สองล้อมาครับ ไปไหนกระสอบอยู่ในสเล้งโอ้ย ร้อยเลย ไม่มีกระสอบมาใส่นะครับ เอา gripper หนีบเอา เดี๋ยวเฝ้าต่อครับ ตัวนี้น่าจะเกือบสามโลอยู่ อืม
ลดต้นทุนเพิ่มกำไรอย่าลืมอย่าพลาด ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ของแจกของแถมมากมายและอย่าลืมนำบัตรสะสมแต้มมาด้วยนะครับ
อืม อะไร มองไม่เห็นเลย โอ้โหม้วนไปเลยเฮ้ย ไม่โดนดิ โอ้โหม้วนไปเลยมองไม่ชัดเลย ไปทางไหนไม่รู้ย้อนแดด อุ้ย โอ้ยขึ้นโคตรไวเลย ไป กลับดีกว่าครับเย็นละ หนึ่งแต้มครับ ปลากาย เช้าปลาแรดหนึ่งตัวแล้วก็ยิงไม่โดนนะ แล้วเย็นมาก็เป็นปลากาย นะครับผม กลับแล้วยังดีฮะรอบบ่ายมาอันรอบบ่ายสองบ่ายบ่ายสามเนาะที่มายังดียังได้สับทีหนึ่ง หนึ่งตัวครับผมเกือบสามโลแหละ ไม่สามก็เกือบแล้วครับ เดี๋ยวไว้วันหลังมาเฝ้าใหม่มีตัวใหญ่ก็อยู่นู่นนะกลางคลองใหญ่นู่น ไม่ยอมมาใกล้สะพานเลย ไปครับผมกลับก่อนครับ รอบเช้าไม่ค่อยหมานนะฮะหมานปลาแรดตัวเดียวแล้วก็ยิง ไม่ค่อยโดน รอบเช้า เสียดายฮะ ไม่ได้จังหวะสักทีได้แค่ตัวเดียว ยังดีนะรอบบ่ายยังแก้ตัวได้ แต้มหนึ่ง กลับก่อนครับผม